จุลกฐินถือว่าเป็นกฐินชนิดที่ทำด้วยความเร่งรีบ เพราะต้องอาศัยความสามัคคีของผู้มีศรัทธาเป็นจำนวนมาก เพื่อทำจีวรให้เสร็จภายในวันเดียว ต้องทำด้วยมือให้แล้วเสร็จภายในวันเดียว ในภาคอีสานจะเรียกจุลกฐินนี้ว่า กฐินแลน กฐินแล่น เขามูลของการทำจีวรให้สำเร็จภายในวันเดียวนี้ ปรากฏหลักฐานในคัมภีร์อรรถกถา กล่าวถึงเรื่องพระพุทธเจ้ารับสั่งให้คณะสงฆ์ในวัดพระเชตวันเนี่ย ร่วมมือกันทำผ้าไตรจีวร เพื่อถวายแก่พระอนุรุทธะ ผู้มีจีวรที่ เก่าแล้วเกือบใช้การไม่ได้แล้ว โดย ครั้งนั้นเป็นงานที่ใหญ่มาก ซึ่งพระพุทธเจ้าก็เสด็จมาช่วยทำจีวรด้วย ขั้นตอนการทำจุลกฐิน เริ่มตั้งแต่การเก็บดอกฝ้าย ดีดฝ้ายโคงให้ฝ้ายแตกเพื่อนำเอาไปล่อ แล้วก็เอามาปั่นเป็นเส้นด้าย แล้วก็เอามาเปียเป็นใจ ล้างด้วยน้ำข้าวตากให้แห้ง แล้วนำมาปั่นเป็นหลอดใส่กระสวย แล้วทอเป็นผ้าตามขนาดที่ต้องการ เสร็จแล้วจึงนำมาซักแล้วก็มาตากตัดเย็บเป็นจีวร นำไปย้อมสีตากให้แห้งแล้วก็ รีด ให้เรียบจนแล้วเสร็จ แล้วก็จึงนำไปถวายเป็นผ้ากฐิน พร้อมกับเครื่องประกอบเป็น บริวารกฐิน เช่นอัฐบริขารธูปเทียนดอกไม้ ตาลปัตรธงตะขาบ ธงต่างๆ ปัจจัย แล้วแต่ศรัทธาของพุทธศาสนิกชน จนเสร็จพิธีถวายพระสงฆ์ ผู้ได้รับการกฐินก็นำผ้านั้นไปครอง แล้วพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดก็อนุโมทนา ถือว่าเป็นเสร็จพิธี การทำจุลกฐินไม่น้อย เพราะว่าต้องใช้กำลังใช้ความสามัคคีของคนในชุมชน ดังนั้นสมัยโบราณจึงถือว่าการทำจุลกฐินมีอานิสงส์มาก เพราะต้องใช้ความอุตสาหะพยายามมากกว่ากฐินธรรมดา ด้วยชาวคุ้มวัดทุ่ง ตำบลอากาศ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ได้จัดงานจุลกฐินหรือกฐินแล่น เพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนา และให้คนรุ่นใหม่ได้สืบค้นวัฒนธรรมประเพณีของบรรพบุรุษไทยโย้ยที่เคยทำมาในอดีต ต้องใช้ความสามัคคีเป็นอย่างมากจึงจะทำได้ เพราะต้องทำให้เสร็จภายในวันเดียว วันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2566 ประธานอุปถัมภ์ครอบครัวพงศิริจันทร์ โดยคุณแม่ดวงจันทร์พงศิริจันทร์พร้อมลูกหลานและ ชาวอำเภออากาศอำนวย อันมีท่านนายอำเภออากาศอำนวย ข้าราชการพ่อค้าประชาชนทุกคุ้มทุกฝ่าย จะทำเป็นโซนเป็นโซนอยู่นะครับ จะทำร่วมกันครับ ที่แรกว่าจะทำที่ตูบ แต่ว่ามัน อยู่ห่างไกลกัน ก็เลยจัดที่ศาลา บำเพ็ญกุศล เป็นศูนย์รวมเลย อันนี้จะเป็นการ ค้นหูกครับ ก็คือการนำด้ายที่อยู่ในกวักนะ เอามาวนไปวนมาสลับไปสลับมา บรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ อันนี้อาจารย์สายพินคีนที่ ครูโรงเรียนบ้านอากาศ มาร่วมในงานนี้ด้วย ถัดมาจะเป็นโซนของ การ เก็บเศษดินเศษหญ้าออกจากฝ้าย การทำความสะอาดฝ้าย พูดง่ายๆคือคัดและทำความสะอาดฝ้าย เพื่อที่จะได้นำไปอิ่วฝ้ายต่อไป
มาเด้อผู้ทางบ้านก็บุญเที่ยวเข้าแล้วก็มา เที่ยวบ่แล้วก็มาเริ่มต้นไว้ก่อน คุณเรียนคุณนี้ท่านว่าที่มาดูเลย คุณกรุณาบ่สูง คุณกรุณาบ่สูง
มาโซนนี้ก็จะเป็นการอิ่ว มีท่านผอ.กองสวัสดิการและสังคมเทศบาลตำบลอากาศอำนวย มาร่วมด้วย บรรยากาศวันที่ 25 จะเป็นการ เริ่มทำ ผ้าจุลกฐิน และวันที่ 26 ก็เป็นวันถวาย
มา ที่ขาเข้าบ้านเออขาจะนอนเฮือนเออขาจะนอนเฮือน ผู้ใหม่ของหมอตา ผู้ใหม่ของหมอตาจะขอผู้มาด้วยทองไปขอ ผู้ขอเกิดจะขอ ใจ ไม่หลง พวกเราจะได้ผู้ใด บาน พี่น้องทั่วแดนผู้เพียงเป็นนักทำไว้พรผู้เพียงเป็นนักทำไว้พร พรจากใจ พร หลังคน ดวงตา อา พยา เติมโอน้ำ ต้อง งานศึกษาโอกาสไปตัวป่าจะเพื่อนป่าจะแสดี เมื่อเราพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย สาธามากมายกว่าที่กบาลบุรุษนั่นขอให้เป็นภาระหน้า ของบุญหนุนสอง นะ ที่เข้า